นี่อะไรวะเครื่องปั่นอะไรสักอย่าง เฮ้ยนี่ไง เปิดไฟเลย เปิดเปิด อืม เยี่ยม เฮ้ยกาแฟ อ่ะนี่ไงแล้วขยับใช่ไหม ขยับส่องไฟไป อ่ะนี่ อ่า
Generator conked out.
เครื่องปั่นไฟพัง ต้องหาดูว่าจะ
I'd have to see if I could fix it and try again.
ซ่อม หรือจะแก้ไขมันได้ไหม
เครื่องปั่นไฟพัง ชิบหาย ซ่อมไงเนี่ย มีที่เหินด้วย เอ้ยแตะเตะเตะอ๋อนี่ระบบแมนนวล ส้นตีนเนี่ยแหละตอบทุกอย่าง โอเคเปิดเปิดปิดใหม่ เฮ้ย ตกใจ โอเคได้แล้วได้แล้วไปลงไป สูงไป ค่อยๆลงดีกว่าเวก save เกมอีกแล้ว โอ้ย ตกบันได เฮ้ยเสียงเสียง อ๋อประตู เฮ้ยมีเงาด้วย เดี๋ยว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  เก็บไว้ใช้มา ได้ไปใช้ละ สองวันสองวัน อีอี อืมไอ้ไงบึ้มไป โอเคต่อไปก็จะมีปืนให้เก็บ
It took me a moment to recognize the flashbang grenades.
ผมรู้ได้ทันทีเลย ว่านี่คือระเบิดแสง
They were an ideal weapon for my situation.
มันคืออาวุธที่ สมบูรณ์แบบในสถานการณ์แบบนี้ ทีมหนึ่งตอบด้วย
ระเบิดแสง
ทีมหนึ่ง นี่ในอำเภอแวเกอร์ตอบด้วย
วิทยุเหรอ
ทีมสองตอบด้วยฉันต้องรู้สถานการณ์ ตอบกันหน่อยสิพวก รายงานฉันด้วย
ตายหมดแล้วพี่ กดคลิกอ๋อกดคลิกกลางปาระเบิดแสง เฮ้ยมาแล้ว
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณทุย
จีมัน เดี๋ยวเดี๋ยว ลบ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 นี่ไงปาระเบิดแสงใส่มันมามา โอเค อีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเวกวิ่งเลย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 โอ้ยโอ้ยมึงปาทำไมมึงปาทำไมมึงปาทำไม แม่งปาแล้วมึงปาขวานใส่เอ้ยหลบหลบหลบ จุกจุกจุก โดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งมาวิ่งมาดิ หลบเว้ยหลบเว้ยเป็นไงเป็นไงอย่าอย่าปาอย่าปาอย่าปาพี่อย่าปา ตีมันตีมัน ไอ้ไง ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเจอเจอแสงไฟแล้ว ระเบิดแสง ไหนอยู่ไหน โอเคเงียบไปละไม่กล้าเข้าแสง กลัวดิกลัวดิ นั่งป่าแม่นกันจังวะ ไอ้พวกนี้ไอ้แก๊งขวานบิน เฮ้ย ผิดทางแล้ว เอ้ยแต่ข้างบนขึ้นไปขึ้นไปดูมันมีอะไรวะ เสียงเสียง เอ๊ะ ไปแล้ว ระเบิดนี่เลยมาหัวหมด สองลูกเลยชิบหายลั่น ไม่มีอะไรเลยกูมาทำไมวะเนี่ย มีพวกนี้ไงเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ม อืม เดี๋ยวเคลียร์รัวเลย ตายแล้วตายกูตายแล้วกูตายแล้ว กูมาทำไมวะเนี่ย ที่เดิมกลับที่เดิมเติมเลือดกันเติมเลือดกัน โอ้ย ไปเยอะ
และนี่ก็อีกหนึ่งสายคุณกำลังฟัง เค บี เอฟ เอฟ เอ็ม กับแพทแมน
เฮ้ยอะไรอะเก็บเก็บ
นี่มิวพีบอดี้ ว่าไงล่ะมิว คือผมพักอยู่ใกล้ๆกับลานจอดรถพ่วงน่ะมันมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นที่นี่น่ะ
โอเค ไป กูอ้อมไปทำไมวะนั่นน่ะ
แกจะไปไหนไอเวก
มาดิ โอ้ยโอ้โหไม่น่าไม่น่าท้ามันไม่น่าท้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเครียดหน้าแดงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปามันเออ ตกกูไปกระสอบทรายเลย อีกแล้วจ่อมัน ปาขวานครับปาขวานครับไอ้พวกขวานบิน อย่าอย่า ไอ้ไง ไปไป โอ้ย ไหนวะ มึงอย่าอยู่ในความมืดมึงออกมามึงได้จริงมึงออกมา โอ้โหเกือบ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  ไปแล้วไปแล้วรถตำรวจรถตำรวจข้างหน้าข้างหน้ารถตำรวจ ระเบิดอีกแล้ว ไม่โดนมันดีดิทำไมเป็นไรเขาปาขวานใส่คนอื่นอ่ะนี่ระเบิดไป ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย สาวมันหลอนอีกแล้วว่ะ มีงูด้วยอะ ไม่ใช่อลันเวกเหนื่อย <laughs> เสียงนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หันเลยหัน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  กลับหลังหันนะครับ อย่านะอย่าอย่าอย่าพี่ปาระเบิดไปปรู ปุ้มปาระเบิดแล้วหันหลังอย่างเท่ มาอีกแล้วโอ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
อย่าขยับ
อะไรอย่าอย่า หมดยังอีกตัวเดียวตัวเดียวเหรอ
แกทำให้ฉันโมโห
เฮ้ย
เออ
อืมอืมจะชนกูเหรอ อย่าอย่า มันจะวิ่งชนเรา <laughs> ไม่ชาร์จ โอเคทางเข้า อ่าปลอดภัย
I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine.
ผมบอกว่า แมนจะให้ผม ยืมรถนะเพื่อไปยังเหมืองถ่านหิน
Radio Station มีอะไรให้เก็บเปล่า สำรวจข้างนอกก่อน นี่ไงกาแฟกำลังอยากกินเลย กำลังง่วงเลย สว่างจัด เฮ้ย วิ่งมาตั้งนานไม่เปิดเคาะสองรอบแล้วเนี่ยลุง
Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mister Wake.
โอ้ ผมดีใจมากที่คุณ หาเวลาให้เราได้นะคุณเวก
ชิบหายแล้วตำรวจก็มา
ไม่มีที่ให้หนีแล้วแดนบาวถอยไปจากเมนอย่าทำร้ายเขา
Whoa, whoa, whoa.
โว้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 
Everyone calm down.
ทุกคนใจเย็นก่อน วางปืนลงเราพูดคุยกันได้นะ
Cool your jets, Nightingale.
ใช่ไหม สงบสติอารมณ์ไนติงเกลเราได้ตัวเขาแล้ว
We got him.
เฮ้ย
คนทรยศเอ้ย
What the hell's the matter with you?
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
There's a civilian in there!
มีพลเรือน อยู่ในนั้นนะ ไหวแล้วเวกหนีแล้วอลันเวกแล้วไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่อลันเวกแล้วอลันวิ่ง
โดนครอบงำเหรอวะไอ เอฟ บี ไอ อ่ะ แม่งไม่ถามเลยแม่งยิงก่อนเลย หนีอีกแล้ว
ฉันจะต้องได้ตัวแก แม้ฉันจะต้องตายก็ตามแกได้ยินไหมได้ยินไหม เอส พี เลิฟครับ
I had fallen off so many cliffs it was ridiculous.
ผมตกลงมาจาก หน้าผาบ่อยมากจนน่าหัวเราะ นี่คือสิ่งที่เกิด
That's what you get for naming a book The Sudden Stop.
ขึ้นเมื่อตั้งชื่อหนังสือ ว่าจุดจบที่ คาดไม่ถึงมันคงเป็นเรื่องที่ดีที่ผม
It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going.
ไม่มีโอกาส ได้บอกเมนว่า
I'd have to lose the cops and find my own way to the mine.
เกิดอะไรขึ้น ผมต้องหนีจากพวกตำรวจเพื่อหาทางไปยังเหมืองถ่านหิน
ไปที่คลังรถไฟ โอ้โหเพียบเพียบเลยเพียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอ้ยปาไม่ทันนี่ไง หมดแล้วนะระเบิดหมดแล้วนะ มีแต่ flare แล้วนะ ติดแสงก่อน ระเบิดหมดแล้วนะระเบิดหมดแล้วนะ เฮ้ยหลบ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 โดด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 เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ กูได้ปืนแล้วมา มา ใครห้าวเข้ามา โอเคไปกูมีปืนแล้ว เฮ้ยผิดทาง เสียงเสียงเสียง ปลาอีกแล้วปลาของอีกแล้ว เป็นโรคอะไรฮะ อย่าอย่า อืม อืม หลับไปแล้ว นี่ไง นี่ไง ตายยัง ตายยัง เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ยิงนี่กันไอ้นี่เออเดี๋ยวมันมันความมืดมันหายแล้ว กระสุนหมด กระสุนหมด เติมเติมเติม อืม ตายดิแม่งตายยากใจเย็น
มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่บริษัทไฟฟ้าจะมาที่นี่ ดูเหมือนสิ่งเหล่านี้ถูกทิ้งร้างเพื่อให้ผมใช้งาน
อืมอะไรกระพริบกระพริบอะ กระสุน เยี่ยม เสียงเสียงมาอีกแล้วขนลุกขนลุกขนลุก เฮ้ยเปิดเปิดเปิด โอเค ต้องทำอะไรวะ เปิด แล้วไงอะ หรือว่าเปิดแบบว่าเวลามันมาแล้วเราก็เปิดส่องมัน เดี๋ยวก่อนนะ puzzle เหรอ ลูกซองโอเค นั่นไงมันมาจริงด้วย เฮ้ยไกลไปแล้วไกลไปแล้วเดี๋ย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 วโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมือขึ้นสูง
ระเบิด อุ้ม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 ระเบิดระเบิดระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาระเบิดไม่เจอเออไอ้ตายหมดเลย โอเคโอเค มาเริ่ม มามาดีดีได้ดี เปิดไฟ มาไหนวะ นี่ไงโดนดิโดนแล้ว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 ยิงโดนแล้วยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเข้าหลังเข้าหลังอย่าอย่าเข้าหลัง จ่อมันจ่อมัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวระเบิดระเบิดแฟลชระเบิดแฟลชป้าป้าเดี๋ยวระเบิดไปปุ้มปุ้มเออเออ มามาเฮ้ยอย่าปาอย่าปา จีมันจีมัน ยิงยิงยิงเออ อีกแล้วอีกแล้วเอ้าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วล้มมาแล้วโดนดิโดนแล้วโดนดิอืม โอเคหมดยังยังเหรอสายไม่หมดสายไม่หมด นี่ติดติดเดินติดเวนเดินติด เดินติดรถรถเหรอครับพี่ มานี่ไอ้ยักษ์มานี่ เฮ้ยหมดหมด <laughs> เดี๋ยวติดรถว่ะปล่อยมันปล่อยมันอย่าอย่าเดินไปอย่าเดินไปเดี๋ยวมันออกมาอืมอืมรัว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 เออ มามึงเหลือตัวเดียวละเห็นไหม ตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียวอืมจบ เดินติดรถบรรทุกเฉย โอเคไปไปที่คลังรถไฟ เปลี่ยนปูนเปลี่ยนปูน มีของปะอ้าวกาแฟเยี่ยม ไป อืม ควันหมอกนี่อีกแล้วอะแสดงว่าจะมาอีก รีบไปดีกว่า ต้นฉบับเก็บมา เฮ้ยอะไร รถไฟเสียงรถไฟ เดี๋ยวชัดเพื่อเรือเพื่อเรือเฮ้ยกล่องกระสุน เยี่ยม เติมก่อนเติมก่อน ไป รถไฟเหรออ๋อโทรศัพท์
ฮัลโหล
The most stubborn man
คนดื้อรั้นที่สุดที่ฉันเคยรู้จักอลิสอลิสเหรออลัน
Alan,
ตอนนี้ ฉันกลัวมาก
keeps me in the dark.
ฉันอยู่ในความมืด
Please help
ช่วยฉันด้วยอลัน
I look at you,
ฉันมองที่คุณ
Alan, and it's not
แต่นั่นมันไม่ใช่คุณเลยมัน เป็นสิ่งอื่น
something else. Looking out from behind your eyes.
ที่มองออกมาจากดวงตาของคุณอะอลิสผมอยู่นี่
I'm so
ฉันโดดเดี่ยวมากที่นี่
It's all gonna go
ทุกอย่างกำลังดิ่งสู่นรก
You need to be careful.
คุณต้องระวัง
Cooperate.
และให้ความร่วมมือ
สัญญาณเป็นไรวะ
The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call.
สัญญาณโทรศัพท์แย่ มาก แต่นั่นไม่ใช่สิ่ง เดียวที่ผมกังวล
She sounded wrong somehow,
การพูด ของเธอมันแปลกๆ
but she had called me.
แต่อย่าง น้อยเธอก็โทรมา
เฮ้ยตรงนี้ไปได้ด้วย ไปไหนอะ มีของแน่เลยไปออกนอกเส้นทางแป๊บนึง อืมมีลูกศรด้วย เก็บของ โอ้ยดีนะเข้ามากระสุนเยี่ยม โอ้ยให้เยอะเว้ยนี่อะไรเนี่ย เปิดโอ้ยผู้แฟร์เตรียมก่อน บอสป่าวะ ให้ของเยอะอย่างนี้ เฮ้ยมีตัวมา มาเฮ้ยไปแล้วจะโอ้ยแม่งปาของฉายไม่ทัน เฮ้ยหยิบผิดหยิบปืนผิดเวน โอเคหายไปแล้ว โอเคไป หยิบปืนผิด โอเคไป
I could see a railway bridge up ahead
ผมเห็นสะพานรถไฟอยู่ข้างหน้า
and a warehouse of some sort on the opposite shore.
และโกดัง สินค้าที่ฝั่งตรง ข้าม
I hoped I could find a car from there.
ผมหวังว่าที่นั่น จะมีรถนะ
ไปไงอ่ะ นี่บันไดใช่ไหมโอเคขึ้นบันได เงียบมากเลยอะ ดีแล้วเงียบ <laughs> อย่ามาเลย ข้างหน้ามีแสง เฮ้ยสั่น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  อะไรมันสั่นอะ รถไฟมารถไฟมาวิ่งวิ่งโอ้ยโหลดทับหัว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
The darkness that was pursuing me was
พัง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  พัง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 อ้า
and it was
<laughs> ตาย มามาเอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ออกซ้ายนะ ออกซ้าย ระวังทางขาด ไปวิ่งไป
The darkness that was pursuing me was growing stronger,
ความมืดที่ไล่ล่าผมอยู่นั้น รุนแรงมากขึ้น
and it was taking over everything in its
และมันกำลังครอบงำทุกสิ่งที่ขวางทาง
กระโดดฮึบ
อะไรกันเนี่ย เกือบแล้ว
โอเค ไปทางไหนอะ เฮ้ยมันมีมันมีความมืดครอบงำ ตีมันตีมัน โอ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง ตีตีตีมันตีมัน แบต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 หมดแบตหมด หมดยังวะ มีนี่โอ้ยเกือบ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  ดีแล้วกูเห็นอะโอเค หมดยัง ตีมันตีมันเออ หมดยัง หมดแล้วโอเคไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยแม่งไม่หมดอีก วิ่งแล้ว <laughs> ไปแล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอ เออ โอ้ยมีเรื่อยๆเลย
เก้าอี้เก้าอี้โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหล
ไอ้เหี้ยเก้าอี้เต็มหน้าเลย
จีจี อย่าอย่าออกไป แบตหมดแล้วไป ขอทานหน่อย ขึ้นขึ้น
As a teenager, just starting to get interested in writing,
โอ้ย ตอนที่ผมเป็นวัย รุ่นและเพิ่งเริ่มสนใจงานเขียน
Stephen King had been a source of inspiration to me.
ของสตีเวน คิง เป็นแรงบันดาลใจให้กับผม
I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books.
ผมนึกถึงสิ่งของที่ มีชีวิต จากหนังสือของเขาในทันที
No one is safe in a good horror story,
ในเรื่องสยองขวัญที่ไม่มีใครที่ปลอดภัย อย่างน้อยก็พวกตัวละครหลัก
certainly not the protagonist.
นั่นคือสิ่งที่มันสนุกสนาน
That's what makes them fun. This was anything but.
แต่นี่ มันไม่ใช่แบบ นั้น
The darkness could possess anything,
ความมืดครอบงำทุกสิ่ง และมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
and it was getting closer.
ไปฉายใหม่กดค้างเหรอกดค้าง โอเค ไปฉายใหม่วะ ใหญ่ขึ้น เยี่ยม ไปลง มีตัวมาไหมเฮ้ยเก็บของกัน เติมเติม เปิด อะไรอีก ไอ้ยักษ์อีกแล้ว อู้เพียบเลย
คุณโทรมาที่เก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้โทรไอ้เวน อย่าอย่าอย่าปา อย่าปามึง ตีมันตีมันเฮ้ยหมดหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบ ยิงยิงโอเคเคลียร์ตัวเคลียร์ตัวอืม เฮ้ยมึงด้วยมึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามาตีมันอืมรัวรู้หมดรู้หมด เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเข้ามาอีกวะ เติมเติมมึงลงขึ้นลงมาไหมขึ้นมาไหมลงมาลงมาดิ เฮ้ยเสียง ตัวเปิดละ ปล่อยมึงไม่ได้ปล่อยมึงไม่ได้มึงต้องลงมามึงต้องลงมาลงนี่นี่นี่ เติมเติมเติม เติมมันเติมมัน หมดยัง มีให้เก็บปะ นี่อะไรเนี่ย แฟร์เยี่ยม หมดแล้วนะ นี่ไปไหนอะ ของโอเคกาแฟ กาแฟ ไป เฮ้ยหมอกหนาจัด ลูกซองเดือ น่าจะมีงานอีกข้างใน กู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  เฮ้ยมีเสียงเฮ้ย มึงเลยกูตกใจเลยตีมัน ตีมัน เฮ้ยอะไรวะมึงมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดมุมติดมุมกรรมการกรรมการกรรมการ
โอ้ย ตายเลย